รณีที่ผู้ควบคุมงานก่อสร้าง ได้เสนอความเห็นในหนังสือส่งมอบงานต่อประธานคณะกรรมการตรวจการจ้างนะครับ ว่าผู้รับจ้างเนี่ยได้ส่งมอบงานจ้าง และก็ขอเบิกเงินค่าก่อสร้างนะครับ โดยที่ผู้ควบคุมงานก่อสร้างมิได้ระบุว่าการก่อสร้างเนี่ยไม่ถูกต้องตามรูปแบบรายการที่กำหนดเอาไว้ในสัญญา ตรงนี้นะครับถือว่าผู้ควบคุมงานก่อสร้างเนี่ยเป็นผู้กระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐหรือไม่ และต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือไม่ เรามาดูรายละเอียดโดยสรุปของแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 1312/2564 กันนะครับคุณผู้ชม กรณีนี้นะครับโดยสรุปในคำวินิจฉัยนี้เนี่ยศาลพิจารณาว่าการที่ผู้ฟ้องคดีในฐานะผู้ควบคุมงานก่อสร้างนะครับเป็นผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับ ได้เสนอความเห็นในหนังสือส่งมอบงานต่อประธานคณะกรรมการตรวจงานจ้างว่าผู้รับจ้างได้ขอส่งมอบงานจ้างและขอเบิกเงินค่าก่อสร้าง โดยที่มิได้ระบุว่าการก่อสร้างเนี่ยไม่ถูกต้องตามแบบรูปรายการตรงนี้ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับ ทั้งที่ทราบว่ามีการร้องเรียนกล่าวหาให้ตรวจสอบการดำเนินการก่อสร้างดังกล่าว ซึ่งผลการตรวจสอบก็ปรากฏว่าการก่อสร้างเนี่ยไม่ถูกต้องตามรูปแบบรายการที่กำหนดในสัญญา ถือเป็นการกระทำด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ เมื่อการกระทำดังกล่าวเป็นเหตุให้คณะกรรมการตรวจการจ้างได้ตรวจรับงานจ้าง และหน่วยงานของรัฐก็ได้จ่ายค่าจ้างตามสัญญาให้แก่ผู้รับจ้าง จึงเป็นการกระทำละเมิดที่ผู้ฟ้องคดีจะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่หน่วยงานของรัฐตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และมาตรา 10 วรรค 1 ประกอบกับมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับการที่ผู้ควบคุมงานก่อสร้างเนี่ยทราบอยู่แล้วนะครับ ว่างานเนี่ยไม่เป็นไปตามแบบรายการที่กำหนดเอาไว้ในสัญญานะครับ แต่ก็ไม่ได้มีการชี้แจงหรือให้ความเห็นแต่เป็นการแจ้งให้หน่วยงานเนี่ยทำการให้คณะกรรมการตรวจรับและเบิกเงินค่าจ้างนะครับ ตรงนี้ศาลมองว่าเป็นการกระทำประมาทการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ ตรงนี้นะครับผู้ฟ้องคดีจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับ ก็คือผู้ควบคุมงานเนี่ยจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับหน่วยงานของรัฐนะครับ